อืม นิ่วเขียวเขียวนิ่วจากตับ เซลล์มะเร็งก็เต็มเลยเมือกเมือกใช่ไหมไขมัน
เซลล์มะเร็งเป็นหรือตายคะ
ตายบ้างตายตายเป็นเป็นก็มีนี่นี่
ตาย อุ้ยเซลล์มะเร็งเป็นมีนะไง
ขาวขาวนี่นี่นี่
เป็นเมือกอ้าว
ต้องเอาไม้มาให้พระอาจารย์นะเอาไม้มา
เศษไม้
อืมไปเอาเศษไม้มาเดี๋ยวเขี่ยด้วย
โอ้มีมะเร็งมะเร็งเป็นอ้าวเป็นมะเร็งด้วยเนี่ย
อืมเซลล์มะเร็ง
เจ้าตัวรู้ไหมเนี่ยว่าเป็นมะเร็งเนี่ย
ไม่รู้
ฮะ
รู้ไม่รู้
เออ เออเอามาเลย
นี่ไงเซลล์มะเร็งเนี่ยเป็น
ไม่รู้แต่ว่ามัน
อืม เอามาเลย
เป็นเมือกนี่ไง
อาการมัน เหมือนคนใกล้ตายแหละ
นี่นี่มะเร็งนี่ไงมะเร็งเป็นเนี่ยเนี่ย
แต่ก็อยู่แบบทรมานอยู่
อืม
เอามาดูสิเนี่ยมะเร็งเซลล์มะเร็งเมื่อเขาใ
นี่เซลล์มะเร็งนี่นี่
สงสัยมันอยู่ในกระเพาะ
สๆเนี่ย
อืม
หรือเปล่า
ตับก็จากตับพวกนั้นเนี่ยนี่เซลล์มะเร็ง
โอ้เป็นมะเร็ง เนี่ยมะเร็งเห็นชัดเลยนะคะเอ๊ะทำไม
ยังเป็นอยู่นะนี่ยังเป็นอยู่อืม
นี่เหรอมะเร็ง ไม่รู้ว่ามันจุกจุก
เซลล์มะเร็ง อืม
เนี่ยเซลล์มะเร็งเป็น
จุกกระเพาะอ่ะ
อืมเหนียวเหนียวอย่างเงี้ยเมือกเมือกเมือก
โอ้เซลล์มะเร็งเป็นเยอะเลย
เยอะเลยออกมาเยอะเลยเนี่ย
โอ้เซลล์มะเร็งนะคะเนี่ย
ออกมา คนที่ป่วยทุกวันนี้เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยนี่
เนี่ยโอ้โหเนี่ย คนที่เป็นมะเร็งจะเป็นเมือกใสๆอย่างนี้นะคะ
อืม อืมใช่
นะพอล้างสารพิษออกมาแล้วจะ
ถ้ามัน ถ้ามันตายเนี่ยสีเหลืองๆอันนี้ยังเป็นอยู่เต็มเห็นไหม อืม
อืมอาการก็เหมือนกับคนแย่มาก
อืม นี่อย่างเหมือนมูก
ทุกคนก็ไม่รู้หรอกว่าเราก็ทนเอา
เซลล์มะเร็งเป็นมีลักษณะเป็นเมือกมีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
อืม สีขาว
การก็ปวดหลังกับปวดจุก
เวลา
จุก
อืม
จุกหน้า
กระเพาะ
จุกกระเพาะแล้วก็ปวด
อืม
เออพอมันจะปวดมันก็ปวดแบบ
หลัง
อืม
เป็นพัก
อ๋อ
อืมออกจากตับไปทั้งนั้นน่ะเนี่ย
แล้ว ค่ะ
นี่ตับนี่จะออกอีกมาอย่างนั้นนี่ครั้งแรกนะเนี่ย อันนี้เหลืองๆคือมันตายแล้วเนี่ยเหลืองๆมันตายแล้วเนี่ย อืมเมื่อเหลืองๆตาย
เลื่อนออกมาตรงตรงแสงแดดนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
ส่วนข้างล่างนี่เม็ดทรายเนี่ยนี่เม็ดทรายเห็นไหม
เม็ดทรายเหรอ
นี่เม็ดทราย
เม็ดทรายคืออะไรคะหมายถึง
นิ้วนิ้วเม็ดทราย
นิ่วเม็ดทรายนิ่วเล็กๆคือนิ่วเม็ดทรายแล้วเขียวๆแล้วคะพระอาจารย์เนี่ยเขียวเต็มเลย
เออนิ้วเม็ดทรายเนี่ยเออ
พระอาจารย์คะเขียวๆแยะเลยนี่คืออะไรคะเนี่ย
นิ้วจากตับเนี่ยนิ้วจากตับ
โอ้นิ่วจากตับเม็ดเขียวใหญ่อย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่นี่นี่นะ
เยอะมากเลย
คนเราจะขยะอยู่ในตัวเรานี่ถึงสิบกิโลเมตรสิบกิโลกรัมไม่ใช่สิบกิโลกรัม
อ่ะอันที่ก้อนๆนั่นคือเรียกอะไรคะนะ
อันนี้คือตะกันนี่ไขมัน
หน้ามันปวด
ตะกันไขมัน
ไขมัน
ค่ะ
อืม
มีตะกันไขมันนี่มามันมันออกมาจากส่วนไหนคะ
เออ เกาะในตับหมดเลย
ในตับหมดเลยนิ่วก็ในตับ นิ่วไม่ใช่ในไตเหรอคะพระอาจารย์
อืม จากตับจากไตมีหมดนิ้วนิ้วจากไตแต่สีขาวๆหน่อย นิ้วตับแต่สีเขียว
นิ่วในตับสีเขียวนิ่วในไตสีขาวๆในในในนิ่วในในในไตอันไหนคะสีขาวๆเล็กๆสีขาวๆอ๋อถ้านิ่วในตับจะสีเขียวๆก้อนใหญ่
นี่ ใช่ นิ้วในไตพวกเล็กๆนี่ขาวๆ ใช่ใช่นี่ ที่เขียวๆนี่เออนิ้วจากนิ้วในถุงน้ำดีก็ออกมาด้วย
ๆนิ่วในถุงน้ำดีสีอะไรคะ
เนี่ยสีเล็กๆอย่างนี้นี่มันมันนี่นี่นี่
สีเล็กๆเขียว เหลืองๆเนี่ยเหรอคะ
มรกตนี่มรกตนี่นี่
นิ่วในถุงน้ำดีสีมรกตเหรอคะ
นี่นี่นิ้วจากตับ
ตกลง
ใช่
<laughs> ยังไงคะพระอาจารย์งงตกลงนิ่วในตับสีอะไร
นี่สีนี่นี่
สีเขียวอ่ะนิ่วในถุงน้ำดีเหรอคะ
ใช่ นี่ดูนี่สีนี่
สีมรกตอ๋อสีสวยกว่าและนิ่วใน
เออ นี่พวกขาวๆเนี่ยนิ้วนิ้วไตเนี่ยพวกนิ้วไต
ในไตนะคะ ในไตสีขาว
นี่
ออกมาหมดเลยทั้งในตับในไตในถุงน้ำดี
อืม ใช่
นะคะ แล้วก็ไอ้เมือกเมือกนี่ค่ะไอ้เมือก
จากตับมะเร็งจากตับเพื่อนเนี่ยออกจากตับ
มะเร็งนี่ออกมาจากไหนบ้างคะ
ตับมีส่วนใหญ่อยู่ที่ตับอ่า
ตับโอ้มะเร็งมะเร็งนี่มะเร็งเป็นนะคะ
อืม ใช่มะเร็งเป็นเลย
ออกจากตับโอ้อันตรายมากเลย
อ่า อืม
โอ้แล้วมันเป็นที่ไหนบ้างคะเนี่ยมันถึงจะอยู่ในตับเนี่ย
เกาะที่ตับยังไม่ได้เข้าตับมันเกาะเป็นไขมันเกาะตับแล้วพวกนี้ก็เป็นไวรัสบีก่อนเพราะเผื่อยมยังเป็นไวรัสบีด้วยเนี่ย
อ๋อเป็นไวรัสบีก่อนแล้วก็ถึงเป็นมะเร็งตอนนี้มะเร็งเซลล์มะเร็งอยู่ในตับใช่ไหมคะ
อืมก่อนนั้นเขามันเป็นมะเร็ง ใช่ใช่ฮะ
แล้วก็ไขมันไขมันนี่ก็อยู่ในตับใช่ไหมคะ
ไขมัน ใช่
ที่เป็นก้อนเยอะๆค่ะ
นี่ขยะคนเราครั้งละแก้วสองแก้วออกมาขนาดนี้จะไม่ป่วยได้ก็เหม็นก็เหม็น
อ๋อ
อืมแล้วล้างสายด้วยเด้อ อ่ะ
ค่ะแล้วก็ถามนิดนะคะมีกลิ่นเขาเรียกกลิ่นซากอะไรคะอันเนี้ย
กลิ่นตัวนี้ก็กลิ่นซากเน่าซากเน่าจะเส้นเอ็นกระดูกไม่ดี
ซากเน่าก็จะ อ๋อจะทำให้เส้นเอ็นกระดูกไม่ดี
อืมปวด
ใช่นั่นแหละ
ปวด
มีอาการยังไงบ้างคะ
การปวดแล้วก็ปวดส้นเท้าแล้วก็
ปวดอะไรบ้าง
อืม
ปวดหลัง
อ่า
ปวดหลัง
แล้วก็ปวดตรงจุกจุกท้องอะ
นั่นแหละ
จุกจุกท้องปวดหลังแล้วก็ปวดที่ไหน
ค่ะ ปวดหลังอะปวดเออเนี่ยน่องเท้าเนี่ย
เท้า
อืม
เท้าอ่า
หลัง จุกท้องนะคะ
ค่ะ
แล้วแล้วมีการล้างพระอาจารย์คะจะถามว่าล้างสารพิษนี้ต้องใช้เอ่อกี่ครั้งคะ และห่างกันกี่วัน
ไวรัสบีเนี่ยต้องประมาณเจ็ดครั้งถึงจะหายได้
ไวรัสบีกี่ครั้งนะคะ
เจ็ดครั้งเจ็ดถึงแปดครั้ง
เจ็ดครั้ง แล้วก็ถ้าเป็นมะเร็งนะคะ
มะเร็งก็สิบกว่าครั้งประมาณ
สิบกว่าครั้งนะคะครั้งหนึ่งห่างกันเท่าไหร่คะ
สิบห้าวันเป็นอย่างน้อย
ครั้งห่างสิบห้าวันต่อครั้งก็คือครั้งละสองคืนสามวัน
ใช่นอกจากการจะรีบผ่าตัดเอานิ่วจากถุงน้ำดีออกงั้นสิบวันล้างสิบวันล้างได้อยู่ สามครั้งนี้ก็นิ่วออกหมดแล้ว
สามครั้งนี่ออกหมดนะคะ
ใช่แต่โรคเราก็ต้องค่อยๆไปเรื่อยๆนิ่วถุงน้ำดีนะประมาณสามครั้ง
อ๋อนิ่วในถุงน้ำดีสามครั้งแล้วก็
แล้วความเหม็นมันนี่ก็ถ้าเหม็นแบบคาวปลาเนี่ยคือเลือดน้ำเหลืองไม่ดี
เน้นแบบข้าวปลา
ถ้าเหม็น ข้าวบูดนี่ลมไม่ดี
อืม
ถ้าเหม็นแบบ
อันนี้นี่เป็นยังไงเนี่ย
หญ้าเน่าเนี่ย ธาตุไฟไม่ดี
อ๋อ
ของโยมนี่มันก็มีทั้ง เหม็นแบบคาวปลาด้วยเหม็นแบบกลิ่นคาวปลากลิ่นซากเน่าด้วย ทั้งเลือดน้ำเหลืองไม่ค่อยดีแล้วก็เส้นเอ็นกระดูกไม่ดี เนี่ยกลิ่นจะฟ้องออกมา
ค่ะ
อ่ะก็จะอยู่นาน
ค่ะก็สรุปสรุปนะคะก็คือ
เอาแค่นี้ก่อน
เอ่อการล้างสารพิษเนี่ยก็จะช่วยกำจัดสารพิษนะคะ
ได้ทุกอย่างเพราะคนเราถ้ามีพิษในตัวอารมณ์จะหงุดหงิด
ทุกอย่างนะคะ ค่ะ
อารมณ์จะแปรปรวนถ้าตัวเราสุขภาพดีเนี่ย
ใช่ใช่
สติเราก็จะ
จะหงุดหงิด
เย็นลงเรียกว่า สุลภโวสติมันโตอภัมจริยวาโซถ้าสุขภาพดีสติก็ดีสติดีการประพฤติปฏิบัติธรรมดูแลตัวเองก็ดีอารมณ์ก็ดี
ค่ะ ก็ถ้าอยากจะมาล้างสารพิษติดต่อเบอร์โทรอะไรคะ
ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด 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 เก้า เจ็ด
พระอาจารย์
นานา ธรรมสถานนะพระอาจารย์แก่นเมือง เป็นดูคนดูแลในใน บวรนานาธรรมสถานแห่งนี้
ค่ะกราบนมัสการค่ะถวายความเคารพค่ะ
เจริญพร